สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ การงานอาจจะมีในเรื่องของโปรเจกต์ใหม่ๆ มีในเรื่องของการใช้ความคิด การใช้ไอเดีย ความคิดสร้างสรรค์ต่างๆ ถือว่าโอเคเลยนะคะ คนที่ทำธุรกิจหรือทำงานเกี่ยวกับเรื่องของความสวยความงาม เสื้อผ้าเครื่องสำอาง อาหารเสริม ยาลดน้ำหนักจะดีมากๆเลยค่ะ ปังมากๆ แต่ก็มีสิ่งที่จะต้องระวังนะคะ ก็คือระวังในเรื่องของความคิดของตัวของคุณเอง ความเห็นต่างของผู้ร่วมงาน อาจจะไม่ถึงขั้นทะเลาะกันค่ะ แค่ว่าความคิดเห็นบางอย่างมันไม่ตรงกันนะคะ ก็ขอให้ใช้เหตุและผลในการพูดคุยกันนะคะ ถ้าใครมีความคิดอยากจะขยับขยายกิจการ หรืออยากจะทำงานเสริม ทำงานอะไรใหม่ๆที่เราฝันเอาไว้ ก็พิจารณาดูนะคะ ให้มองดูองค์ประกอบในทุกๆด้าน คิดให้ถี่ถ้วน ถ้ามั่นใจแล้วก็ลงมือทำได้เลยค่ะ เรื่องของการเงินค่อนข้างที่จะมีปัญหา โดยเฉพาะหน้าที่ความรับผิดชอบ เรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆ หรือภาระหนี้สินที่เป็นเหมือนภาระผูกพัน จะต้องผ่อนจ่ายอยู่ตลอดเวลา เรื่องหนี้สินยังไม่สามารถปลดได้เร็วๆนี้นะคะ ต้องใช้ความอดทน ต้องใช้เวลาไปอีกสักระยะหนึ่ง เดี๋ยวสถานการณ์ต่างๆมันจะดีขึ้นกว่านี้ค่ะ ขอให้อดทนนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนมีคู่นะคะ ให้ระวังในเรื่องของความสัมพันธ์ ไม่ตัวเราก็เขาละค่ะ มีคุยกับหลายๆคน ส่วนใครที่มีปัญหา แนะนำนะคะ ให้ปรับความเข้าใจกันด้วยเหตุและผลนะคะ จะทำให้ความสัมพันธ์ไปต่อกันได้ค่ะ ส่วนสำหรับคนโสด จะมีคนเข้ามาให้คุยนะคะ มีคนเข้ามาขายขนมจีบ แนะนำให้คุยไปเรื่อยๆก่อนค่ะ เพราะมันก็ยังไม่ขึ้นในเรื่องของความจริงใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เท่าที่ควรค่ะ ในเรื่องของสุขภาพ ระวังเรื่องของอาหารการกิน อาจจะท้องเสีย หรือใครที่ชอบทานเค้กทานเบเกอรี่ ก็ต้องระวังโรคอ้วน หรือโรคเบาหวานบ้างนะคะ โชคลาภ ให้สังเกตจากคนรอบข้าง เขาเล่นเลขอะไรกันก็ตามไปเล่นค่ะ ก็มีโอกาสนะคะ เลขนำโชคของคุณคือเลขสามและเลขห้าค่ะ